สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนเพื่อนพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ พบกันเหมือนเดิมนะครับ กับช่องพระเครื่องทั่วไทย ตั้วพระเครื่องหรือว่าตัวเฮียพระเครื่องนะครับ มาวันนี้องค์ละหนึ่งร้อยบาทเหมือนเดิมนะครับ ใครซื้อสององค์จัดส่งฟรีนะครับ ใครซื้อองค์เดียวก็จะมีค่าจัดส่งห้าสิบบาทนะครับ อ่ะวันนี้เหมือนรู้สึกว่าจะเป็น เปิดทำงานตามปกติแล้วนะครับอ่า ของนะครับผมก็จะจัดส่งครบก็วันนี้นะครับ เมื่อวานก็ไปบ้างแล้วนะครับ วันนี้ก็น่าจะครบหมดทุกเจ้านะครับ ที่ค้างคานะครับ อ่ะอย่าให้เสียเวลาเลยนะครับ เราไปกับองค์ที่หนึ่งกันเลยดีกว่านะครับ <coughs> องค์ที่หนึ่งนะครับ นี่ละกันนะครับ เหรียญหลวงพ่อปานนะครับ เนื้อทองแดงนะครับ นี่นะครับ องค์นี้นะครับ องค์ที่หนึ่งนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่สองนะครับ ก็จะเป็นเหรียญหล่อนะครับ เหรียญหล่อคล้ายๆเจ้าสัวหลวงปู่บุญนะครับ แต่ไม่รู้หลวงพ่ออะไรนะครับ หล่อโบราณนะครับ องค์องค์นี้องค์ที่สอง องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่สามนะครับ ก็จะเป็นวัดเกตนะครับ เจ็ดชั้นนะครับ ลงรักปิดทองนะครับ นี่นะครับ องค์นี้นะครับ องค์ที่สามนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่สี่ก็จะเป็นพระกุนะครับ ลีลานะครับ พระกุลีลานะครับ เนื้อชินเงินนะครับ ปิดทองโบราณนะครับ องค์นี้องค์ที่สี่ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่ห้านะครับ อ่า นี่เลย นางพญาพิมพ์เข่าโค้งนะครับ นี่นะครับ เนื้อออกสีเทานะครับ สวยงามมากๆนะครับ องค์นี้นะครับ องค์ที่ห้า องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่หกนะครับก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะครับ เนื้ออัปปาก้านะครับ ออกปีสามหกนะครับ ทหารเสือนะครับ เขียนด้านหลังเขียนว่าทหารเสือนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่สามสิบหก องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่สามสิบเจ็ดนะครับ อ่า วัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับ นี่นะครับ องค์นี้นะครับ องค์ที่สาม โอ้ย องค์นี้องค์ที่เจ็ดนะครับ วัดระฆังพิมพ์ใหญ่ องค์ต่อไปครับ องค์ที่แปดก็จะเป็นเหรียญขี่คอนะครับ เหรียญหลวงปู่ทวดขี่คอเนื้ออัปปาก้านะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่แปดนะครับ ออกปีศูนย์เก้านะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่เก้านะครับ <coughs> นี่ แม่นางกวักนะครับ กระดูกแกะนะครับ นี่นะครับ หลวงพ่อเดิมนะครับ แกะจากกระดูกนะครับ องค์นี้องค์ที่เก้า องค์ต่อไปครับผม องค์ที่สิบก็จะเป็นพระกุนะครับ เนื้อดินนะครับ นี่องค์ใหญ่ๆนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่สิบนะครับ องค์ละหนึ่งร้อยบาทนะครับ ใครซื้อสององค์จัดส่งฟรีนะครับ ใครซื้อองค์เดียวก็จะมีค่าจัดส่งห้าสิบบาทนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่สิบเอ็ดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพระขุนแผนหลวงปู่ทิมพิมพ์ใหญ่นะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่สิบเอ็ด องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่สิบสอง สิบสามนะครับ ก็จะเป็นพระกุหูยานนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเนื้อเปียกทอง อันนี้ก็จะเป็นเนื้อชินเงินนะครับ อ่า คนละกุกันเลยนะครับ อ่า มาดูองค์ที่สิบสองนะครับ นี่นะครับ ใครจะรับคู่นะครับ จัดไปนะครับ สะสมนะครับ องค์นี้องค์ที่สิบสอง องค์นี้องค์ที่สิบสามนะครับ นี่นะครับ เป็นเนื้อชินเงินนะครับ อ่า สิบสอง สิบสามนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่สิบสี่นะครับ ก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อคล้ายนะครับ เนื้อปากก้านะครับ เหรียญหันข้างนะครับ ออกปีศูนย์หนึ่งนะครับ จังหวัดภูเก็ตนะครับ องค์นี้องค์ที่สิบสี่ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่สิบห้าก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อแพรนะครับ เหรียญกระไหลเงินนะครับ ออกปีหนึ่งสองนะครับ องค์นี้องค์ที่สิบห้า องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่สิบหกก็จะเป็นปิดตาสายใต้นะครับ นี่นะครับ ปิดตาสายใต้นะครับ องค์นี้องค์ที่สิบหก องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่สิบเจ็ดนะครับ ก็จะเป็นวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับ นี่สวยๆเลยนะครับ องค์นี้องค์ที่สิบเจ็ด องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่สิบแปดนะครับ จะเป็นพระวัดพับนะครับ พิมพ์เล็กนะครับ นี่นะครับ วัดพับพิมพ์เล็กนะครับ องค์นี้องค์ที่สิบแปด องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่สิบเก้านะครับ ก็จะเป็นพระผงสุพรรณนะครับ เนื้อสีดำนะครับ นี่ องค์นี้องค์ที่สิบเก้า องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่ยี่สิบนะครับ เหมือนจะมีเหรียญ ใช่ปะอ๋อ อ่ะ องค์นี้องค์ที่ยี่สิบนะครับ ก็นี้เป็นพระครูสังฆราชนะครับ นี่นะครับ เนื้อทองแดงลมดำนะครับ อ๋อ พระเก่าปีลึกนะครับ องค์นี้องค์ที่ยี่สิบ องค์ต่อไปครับผม องค์ที่ยี่สิบเอ็ดก็จะเป็นพระกุนะครับ นี่เป็นพระแผงนะครับ องค์นี้องค์ที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่ยี่สิบสองนะครับ อ่า จะเป็นพระผงปากน้ำนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่ยี่สิบสองนะครับ พระผงปากน้ำ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่ยี่สิบสามนะครับ ก็จะเป็นเหรียญมงคลบพิตรนะครับ จังหวัดอยุธยาเนื้อทองแดงนะครับ องค์นี้องค์ที่ยี่สิบสาม องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่ยี่สิบสี่ก็จะเป็นพระปิดตานะครับ ไม่หลวงปู่จีนก็หลวงปู่ไข่นะครับ เนื้อผงจุ่มรักนะครับ องค์นี้องค์ที่ยี่สิบสี่ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่ยี่สิบห้านะครับ อ่า นี่ก็จะเป็นพระกุเพชรบูรณ์นะครับ นี่ องค์นี้องค์ที่ยี่สิบห้า องค์ต่อไปนะครับ <coughs> องค์ที่ยี่สิบหก เหรียญหลวงพ่อสายนะครับเนื้อปากก้านะครับนี่องค์นี้องค์ที่ยี่สิบหก องค์ต่อไปนะครับองค์ที่ยี่สิบเจ็ดนะครับ เหรียญหลวงพ่อกันนะครับนี่เหรียญกลมนะครับหลวงพ่อกันนะครับองค์นี้องค์ที่ยี่สิบเจ็ด องค์ต่อไปนะครับองค์ที่ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้านะครับก็จะเป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะครับนี่นะครับยี่สิบแปด ยี่สิบเก้านะครับ อ่าหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะครับอันนี้ยี่สิบแปดนะครับนี่ อันนี้ยี่สิบเก้านะครับ นี่นะครับสวยทั้งคู่นะครับยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า องค์ต่อไปครับองค์ที่สามสิบนะครับก็จะเป็นสมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์เส้นได้นะครับเป็นพิมพ์เส้นได้กรุเก่านะครับ องค์นี้องค์ที่สามสิบนะครับนี่ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่สามสิบเอ็ดนะครับขุนแผนนะครับพิมพ์ใหญ่นะครับนี่นะครับ องค์นี้องค์ที่สามสิบเอ็ดนะครับขุนแผนพิมพ์ใหญ่ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่สามสิบสองก็จะเป็นพระปิดตาเนื้อผงคุกลักนะครับนี่นะครับสามสิบสอง องค์ต่อไปนะครับองค์ที่สามสิบสามนะครับก็จะเป็นลูกสะกดนะครับเนื้อเมฆพัดนะครับนี่องค์นี้องค์ที่สามสิบสามนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่สามสิบสี่นะครับอ่ารูปหล่อนะครับรูปหล่อครึ่งองค์หลวงพ่อทบนะครับวัดชนแดนนะครับ องค์นี้องค์ที่สามสิบสี่ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่สามสิบห้าก็จะเป็นจอบเล็กนะครับหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ นี่นะครับองค์นี้องค์ที่สามสิบห้า องค์ต่อไปนะครับองค์ที่สามสิบหกอ่านี่ก็จะเป็นพระกุนะครับชินราชนะครับนี่องค์นี้องค์ที่สามสิบหก องค์ต่อไปนะครับสามสิบเจ็ดก็จะเป็นเหรียญปู่ทวดเนื้อปากก้านะครับเหรียญกลมนะครับนี่นะครับองค์นี้องค์ที่สามสิบเจ็ดนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่สามสิบแปดนะครับอ่ารูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับนี่นะครับ องค์นี้องค์ที่สามสิบแปด องค์ต่อไปนะครับองค์ที่สามสิบเก้านะครับเอาเต่าแล้วกันนะครับนี่เต่าหลวงพ่อเงินวัดบางคลานอีกหนึ่งองค์นะครับนี่องค์นี้องค์ที่สามสิบเก้า องค์ต่อไปนะครับองค์ที่สี่สิบนะครับพระกุนะครับนี่พระกุนะครับองค์นี้องค์ที่สี่สิบ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่สี่สิบเอ็ดนะครับสมเด็จขี่สิงห์นะครับนี่องค์นี้องค์ที่สี่สิบเอ็ดนะครับสมเด็จขี่สิงห์แกะจากกระดูกนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่สี่สิบสองนะครับอ่า เป็นของหลวงปู่ภูนะครับอ่าสี่สิบ สี่สิบสอง สี่สิบสาม นี่นะครับสี่สิบสี่นะครับเป็นพระของหลวงปู่ภูวัดอินทรามนะครับ อ่านี่นะครับสี่สอง สี่สาม สี่สี่เดี๋ยวมาดูไล่ทีละองค์นะครับ นี่นะครับเป็นพระเนื้อผงหลวงปู่ภูวัดอินนะครับลูกศิษย์สมเด็จโตศิษย์เอกครับเขาเรียกศิษย์เอกสมเด็จโตนะครับอ่าองค์นี้องค์ที่สี่สิบสอง องค์นี้องค์ที่สี่สิบสามนะครับนี่นะครับเป็นพระผงนะครับ องค์นี้องค์ที่สี่สิบสี่นะครับนี่อันนี้ก็เหมือนจะแก่น้ำมันตังอิ้วเยอะนะครับ นี่นะครับองค์นี้องค์ที่สี่สิบสี่ อ่าจัดไปนะครับจัดไปนะครับใครชอบหลวงปู่ภูนะครับนี่สี่สอง สี่สอง สี่สาม สี่สี่ครับผม องค์ต่อไปนะครับองค์ที่สี่สิบห้านะครับขอเป็นพระกุขุนแผนนะครับพายคู่นะครับ พระกุขุนแผนพายคู่นะครับนี่นะครับองค์นี้องค์ที่สี่สิบห้านะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่สี่สิบหกนะครับจะเป็นเหรียญหลวงปู่แหวนนะครับเนื้อทองแดงนะครับนี่นะครับองค์นี้องค์ที่สี่สิบหก องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่สี่สิบเจ็ดนะครับ ก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะนะครับรุ่นสร้างโรงเรียนนะครับนี่องค์นี้องค์ที่สี่สิบเจ็ด องค์ต่อไปนะครับองค์ที่สี่สิบแปดนะครับอันนี้ก็จะเป็นเหรียญเก่าไม่ทราบที่นะครับเนื้ออัปปาก้านะครับองค์นี้องค์ที่สี่สิบแปด องค์ต่อไปนะครับองค์ที่สี่สิบเก้านะครับห้าสิบนะครับอ่าจะเป็นหลวงปู่ศิลานะครับ สี่สิบเก้า ห้าสิบนะครับจะเป็นหลวงปู่ศิลานะครับอ่า สี่สิบเก้าก็จะเป็นเหรียญเหนือดวงนะครับเป็นเหรียญกระไหลเงินนะครับมีจานนะครับนี่องค์นี้องค์ที่สี่สิบเก้า องค์นี้องค์ที่ห้าสิบนะครับก็จะเป็น เนื้อตะกั่วรองพิมพ์นะครับเป็นเนื้อตะกั่วรองพิมพ์นะครับนี่อ่าสี่สิบเก้า ห้าสิบนะครับหลวงปู่มหาศิลานะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่ห้าสิบเอ็ดนะครับ อ่าห้าสิบเอ็ดก็จะเป็นพระกุเนื้อดินนะครับนี่นะครับห้าสิบเอ็ดนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่ห้าสิบสองนะครับ สมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับนี่องค์นี้องค์ที่ห้าสิบสอง องค์ต่อไปนะครับองค์ที่ห้าสิบสามนะครับ ก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะครับ นี่เหรียญกระไหลทองนะครับห้าสิบสาม องค์ต่อไปนะครับองค์ที่ห้าสิบสี่นะครับก็จะเป็นเหรียญ หลวงปู่หมุนนะครับเนื้ออัปปาก้านะครับอายุครบหนึ่งร้อยหกปีนะครับนี่องค์นี้เป็นเหรียญหยดน้ำนะครับองค์ที่ห้าสิบสี่ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่ห้าสิบห้านะครับพระคงนะครับพระคงลำพูนนะครับ เดี๋ยวเห็นมีสององค์นี่อ่าห้าสิบห้าเนื้อออกสีขาวห้าสิบหกเนื้อออกสีดำนะครับอ่า ห้าสิบห้า ห้าสิบหกนะครับนี่พระคงลำพูนนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่ห้าสิบเจ็ดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกะลาแกะนะครับ เป็นเครื่องรางนะครับ นี่คลาสสิกมากคล้ายๆยักษ์นะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่ห้าสิบเจ็ดนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่ห้าสิบแปดนะครับ ก็จะเป็นวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับ นี่ องค์นี้องค์ที่ห้าสิบแปด องค์ต่อไปครับผม องค์ที่ห้าสิบเก้าก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมนะครับ เหรียญกลมนะครับ เหรียญทองแดงชุบทองนะครับ องค์นี้องค์ที่ห้าสิบเก้า องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่หกสิบนะครับ อ่า พระกุเนื้อชินเงินนะครับ นี่ องค์นี้องค์ที่หกสิบนะครับ พระกุเนื้อชินเงินนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่หกสิบเอ็ดนะครับ อ่า เหรียญหลวงพ่อเกษมนะครับ เหรียญสแตมป์นะครับ เนื้อปากก้านะครับ องค์นี้องค์ที่หกสิบเอ็ด องค์ต่อไปนะครับ อ่า องค์ที่หกสิบสอง พระกุเนื้อดินอีกหนึ่งองค์นะครับ ใหญ่ๆนะครับ นี่ องค์นี้องค์ที่หกสิบสองนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่หกสิบสามนะครับ อ่า พระผงสุพรรณนะครับ สภาพผ่านการใช้นะครับ นี่ องค์นี้นะครับ เนื้อจัดองค์ที่หกสิบสาม องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่หกสิบสี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นพระนาคปกนะครับ ไม่รู้ที่ไหนนะครับ นี่ เป็นพระนาคปกนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่หกสิบสี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่หกสิบห้าก็จะเป็นปิดตาท้ายย่านนะครับ เนื้อโลหะผสมนะครับ พิมพ์เล็กนะครับ องค์นี้องค์ที่หกสิบห้า องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่หกสิบหก ซุ้มกอนะครับ พิมพ์ใหญ่นะครับ มีกระหนกข้างนะครับ สวยงามมากๆนะครับ เนื้อสีดำนะครับ นี่ องค์นี้องค์ที่หกสิบหก องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่หกสิบเจ็ดนะครับ ก็จะเป็นวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่หกสิบเจ็ด องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่หกสิบแปดนะครับ พระรอดนะครับ พิมพ์ใหญ่นะครับ นี่ องค์นี้องค์ที่หกสิบแปดนะครับ เป็นพระรอดพิมพ์ใหญ่ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่หกสิบเก้านะครับ ก็จะเป็นรูปหล่อนะครับ รูปหล่อเก่าๆไม่รู้ที่นะครับ นี่ องค์นี้องค์ที่หกสิบเก้า องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่เจ็ดสิบนะครับ ก็จะเป็นเหรียญพระโคสาจารย์นะครับ พระเนื้อทองแดงนะครับ ชุบทองนะครับ องค์นี้องค์ที่เจ็ดสิบ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่เจ็ดสิบเอ็ดนะครับ อ่า เหรียญหลวง อาจารย์ชอบนะครับ เหรียญรูปไข่หลวงปู่ชอบนะครับ นี่นะครับ เนื้อทองแดงลมดำปีหนึ่งเจ็ดนะครับ องค์นี้องค์ที่เจ็ดสิบเอ็ด องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่เจ็ดสิบสองก็จะเป็นสมเด็จนะครับ วัดเกตพิมพ์เข่าบ่วงนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่เจ็ดสิบสอง องค์ต่อไปนะครับองค์ที่เจ็ดสิบสาม เจ็ดสิบสี่นะครับ เอาไปไหนนี่อ่ะ เจ็ดสิบสาม เจ็ดสิบสี่ก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเหรียญหลวงพ่อขาววัดหลักสี่นะครับนี่นะครับมีสองเนื้อนะครับ อ่าอันนี้เป็นเนื้อทองแดงธรรมดานะครับองค์นี้องค์ที่เจ็ดสิบสามนะครับ องค์ต่อไปองค์ที่เจ็ดสิบสี่ก็จะเป็นเนื้อทองแดงชุบทองนะครับนี่นะครับ อ่าเจ็ดสิบสาม เจ็ดสิบสี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่เจ็ดสิบห้าก็จะเป็นพระกุเนื้อชินเงินนะครับนี่เป็นปรางสายญาตินะครับ กุยุทธยานะครับนี่นะครับองค์นี้องค์ที่เจ็ดสิบห้าเนื้อชินเงินนะครับ องค์ขนาดขึ้นคอได้เลย ต่อไปนะครับองค์ที่เจ็ดสิบหกนะครับอ่าอันนี้ก็จะเป็นบางขุนพรหมนะครับพิมพ์ฐานคู่นะครับ นี่นะครับสมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์ฐานคู่นะครับกุเก่าองค์นี้องค์ที่เจ็ดสิบหก องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่เจ็ดสิบเจ็ดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะครับเนื้อเนื้อทองแดงกระไหลทองนะครับนี่องค์นี้องค์ที่เจ็ดสิบเจ็ด องค์ต่อไปนะครับองค์ที่เจ็ดสิบแปดอันนี้ผมว่าน่าจะเป็นพระสามเหลี่ยมของหลวงปู่สุขปลุกเสกนะครับเนื้อผงคุกลักนะครับเนี่ยน่าจะเป็นหลวงปู่สุขปลุกเสกนะครับองค์นี้องค์ที่เจ็ดสิบแปด องค์ต่อไปนะครับองค์ที่เจ็ดสิบเก้านะครับเป็นพระพุทธนะครับหลวงพ่อเดิม ปลุกเสกนะครับนี่นะครับ แกะจากกระดูกนะครับองค์นี้องค์ที่เจ็ดสิบเก้า องค์ต่อไปนะครับองค์ที่แปดสิบนะครับก็จะเป็นเหรียญหล่อนะครับพระหล่อโบราณนะครับไม่ทราบที่นะครับนี่องค์นี้องค์ที่แปดสิบ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่แปดสิบเอ็ดนะครับก็จะเป็น นี่นะครับเปิดโลกสุโขทัยนะครับนี่องค์นี้องค์ที่แปดสิบเอ็ดนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่แปดสิบสองก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณเจริญพรล่างนะครับเนื้อทองแดงรมดำนะครับปีสามหกนะครับ องค์นี้องค์ที่แปดสิบสอง องค์ต่อไปนะครับองค์ที่แปดสิบสามนะครับนี่เลยวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับนี่นะครับองค์นี้องค์ที่แปดสิบสาม องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่แปดสิบสี่นะครับหลวงพ่อเงินนะครับนี่นะครับรูปหล่อนะครับครึ่งองค์นะครับหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับองค์นี้องค์ที่แปดสิบสี่ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่แปดสิบห้าก็จะเป็นหล่อระฆังเล็กหลวงพ่อทบวัดชนแดนนะครับออกปีศูนย์ห้านะครับนี่นะครับองค์นี้องค์ที่แปดสิบห้านะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่แปดสิบหกก็จะเป็นพระกุเนื้อชินเงินนะครับนี่นะครับองค์นี้องค์ที่แปดสิบหก องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่แปดสิบเจ็ดนะครับ นางพญาพิมพ์เข่าโค้งนะครับ เนื้อออกสีเทาเข้มนะครับ สวยงามมากๆนะครับ นี่ องค์นี้นะครับ องค์ที่แปดสิบเจ็ด องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่แปดสิบแปดนะครับ ก็จะเป็นวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับ แตกลายงาสวยๆนะครับ องค์นี้องค์ที่แปดสิบแปด องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่แปดสิบเก้าอันนี้ก็จะเป็นพระรอดเนื้อชินเงินนะครับ พระรอดเนื้อชินเงินนะครับ ปิดทองโบราณเดิมๆนะครับ องค์นี้องค์ที่แปดสิบเก้า องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่เก้าสิบก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะครับ ออกปีหนึ่งศูนย์นะครับ เหรียญหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐออกปีหนึ่งศูนย์นะครับ องค์นี้องค์ที่เก้าสิบ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่เก้าสิบเอ็ดนะครับ อ่า เหรียญหลวงพ่อพิงค์นะครับ นี่มีสองเนื้อนะครับ อ่า เก้าสิบเอ็ด เก้าสิบสองนะครับ เหรียญหลวงพ่อพิงค์วัดกงธนูนะครับ นี่ เนื้อทองแดงกระไหลทองแล้วก็เนื้ออัปปาก้านะครับ เก้าสิบเอ็ด เก้าสิบสองนะครับ ใครสนใจรับไปเลยนะครับ เก้าเอ็ด เก้าสอง ต่อไปนะครับ เก้าสิบสามนะครับ ก็จะเป็นวัดระฆังพิมพ์ปกโพใหญ่นะครับ เนื้อจัดจ้านนะครับ นี่ องค์นี้องค์ที่เก้าสิบสามนะครับ สมเด็จวัดระฆังพิมพ์ปกโพใหญ่ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่เก้าสิบสี่ อันนี้ก็จะเป็นนางพญาพิมพ์เข่าบ่วงนะครับ นี่นะครับ เป็นกุเดียวกับวัดนาง เป็นกุเดียวกับวัดนางพญานะครับ พิมพ์นี้เขาเรียกนางองค์ใหญ่ๆนะครับ นี่องค์นี้องค์ที่เก้าสิบสี่ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่เก้าสิบห้านะครับ ก็จะเป็นเหรียญครูบาศรีวิชัยนะครับ เนื้อทองแดงนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่เก้าสิบห้ารุ่นแรกนะครับ องค์ต่อไปนะครับ เก้าสิบหกนี่นะครับ นี่พระพุทธนะครับ ประจำปีกระต่ายนะครับ แกะจากกระดูกนะครับ หลวงพ่อเดิมนะครับ องค์นี้องค์ที่เก้าสิบหก องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่เก้าสิบเจ็ดนะครับ ก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อท่านคล้ายอีกหนึ่งเหรียญนะครับ นี่นะครับ ออกปีหนึ่งสามนะครับ องค์นี้องค์ที่เก้าสิบเจ็ดนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่เก้าสิบแปดก็จะเป็นสมเด็จเฉลิมพระเกียรตินะครับ นี่นะครับ สมเด็จวัดเฉลิมพระเกียรตินะครับ องค์นี้องค์ที่เก้าสิบแปด องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่เก้าสิบเก้านะครับ ก็จะเป็นพระนาคปกนะครับ เนื้อชินเงินนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่เก้าสิบเก้า องค์หนึ่งร้อยนะครับ นี่เป็นพระกุเช่นกันนะครับ องค์ใหญ่ๆนะครับ องค์นี้องค์ที่หนึ่งร้อยนะครับ นี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่หนึ่งร้อยหนึ่งนะครับ หนึ่งร้อยหนึ่งนะครับ นี่เลยแล้วกันนะครับ เป็นพระพุทธกวักนะครับ เจ้าขุนศรีสนนะครับ วัดสุทัศน์นะครับ สองสี่แปดห้านะครับ นี่นะครับ หล่อโบราณนะครับ องค์นี้องค์ที่หนึ่งร้อยหนึ่ง องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่หนึ่งร้อยสองนะครับ ก็จะเป็นพระซุ้มกอพิมพ์เล็กนะครับ นี่สภาพใช้นะครับ เนื้อจัดเลยนะครับ องค์นี้องค์ที่หนึ่งร้อยสองนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่หนึ่งร้อยสามนะครับ ก็จะเป็นแม่นางกวักประจำปีหมูนะครับ นี่หลวงพ่อเดิมปลุกเสกนะครับ องค์นี้องค์ที่หนึ่งร้อยสาม องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่หนึ่งร้อยสี่นะครับ ก็จะเป็นเหรียญเก่าปีลึกนะครับ เนื้ออัปปาก้านะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่หนึ่งร้อยสี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่หนึ่งร้อยห้านะครับ ก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อดิษนะครับ เนื้อทองแดงนะครับ วัดป่าเกตนะครับ องค์นี้องค์ที่หนึ่งร้อยห้า องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่หนึ่งร้อยหกนะครับ วัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับ นี่ดูมวลสารซะก่อน องค์นี้องค์ที่หนึ่งร้อยหก องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่หนึ่งร้อยเจ็ดนะครับ นี่อันนี้ก็จะเป็นเครื่องรางนะครับ แกะจากกะลานะครับ ไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรนะครับ องค์ใหญ่ๆนะครับ องค์นี้องค์ที่หนึ่งร้อยเจ็ด องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่หนึ่งร้อยแปดนะครับ อ่ะเหรียญนะครับ นี่นะครับ เหรียญเก่านะครับ เนื้อปากก้านะครับ หูเหรียญเชื่อมชัดเจนนะครับ องค์นี้องค์ที่หนึ่งร้อยแปด องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่หนึ่งร้อยเก้านะครับ ก็จะเป็นขุนแผนพายคู่นะครับ เนื้อดินนะครับ นี่สีน้ำตาลนะครับ พิมพ์ใหญ่นะครับ องค์นี้องค์ที่หนึ่งร้อยสิบ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่หนึ่งร้อยสิบเอ็ดนะครับ อ่าวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่หนึ่งร้อยสิบเอ็ด องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่หนึ่งร้อยสิบสองนะครับ ก็จะเป็นนี่ แกะจากกระดูกนะครับ เป็นเครื่องรางนะครับ แกะจากกระดูกนะครับ องค์นี้องค์ที่หนึ่งร้อยสิบสองนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่หนึ่งร้อยสิบสามนะครับ อ่าอันนี้ก็จะเป็นพระกุเช่นกันนะครับ เนื้อดินนะครับ ไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรนะครับ องค์นี้องค์ที่หนึ่งร้อยสิบสามนะครับ นี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่หนึ่งร้อยสิบสี่นะครับ พระกุยอดขุนพลนะครับ เนื้อชินสนิม แดงนะครับ นี่นะครับ พิมพ์เล็กนะครับ องค์นี้องค์ที่หนึ่งร้อยสิบสี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่หนึ่งร้อยสิบห้านะครับ นี่เป็นพระสมเด็จนะครับ น่าจะเป็นหลวงพ่อโบยวัดมะนาวนะครับ เป็นเนื้อโลหะผสมนะครับ องค์นี้นะครับ องค์ที่หนึ่งร้อยสิบห้าน่าจะเป็นองค์สุดท้ายแล้วนะครับ ของ อี พี นี้ อ่า เดี๋ยวพรุ่งนี้น่าจะเป็นพระชุดใหม่แล้วนะครับ อย่าลืมนะครับ ศูนย์ เก้า หก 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 หนึ่ง สี่ แปด สี่ แปด นะครับ สวัสดีครับ